เกือบตาย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
แค่
นี่ชิดซ้ายก่อน
ไม่มีอะไรแล้วไม่หล่นแล้ว
โอ้โห
เครนหล่นอีกแล้ว หน้ากูเลยหน้ากูเลย พระรามสอง
โอ้
หายใจ
นิดเดียว กูชีวิตแฝงไว้ด้วยเส้นได้โคตรเส้นได้
ของจริง
อะไรเนี่ย
ไม่โดนไม่โดน
เพิ่งจะดูข่าวมอไซค์เอ้ยเพิ่งจะดูข่าวรถไฟ
ไม่โดนไม่โดนไม่หล่นละ หลบรอยต่อ เดี๋ยวดูในคลิป
ผมว่า เอ่อใครที่ได้เห็นคลิปนั้นนี่คงรู้สึกใจหายกันหมดนะครับ
ค่ะ ภาพมันน่ากลัวมากจริง
ใช่ครับ วินาทีที่เครนก่อเครนก่อสร้างยักษ์บนถนนพระรามสองนะครับ มันไม่ได้แค่ล้มธรรมดา แต่มันหักกลางเลย
ๆ ใช่ค่ะ หักกลางอากาศเลย
แล้วก็ถล่มลงมาทับรถกระบะที่ โหแซงไปพอดีเป๊ะๆเลย
เป็นจังหวะที่น่าเศร้ามาก
มันเป็นภาพที่แบบติดตามาก แล้วคำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวผมเลยคือ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ จากข้อมูลหลาย ๆ ส่วนที่เรามี
ใช่ครับ แล้วก็รายงานข่าวจากภาคสนามหลายสำนักเลย แล้วที่สำคัญมาก ๆ คือบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมโครงสร้าง
อืม
เราจะไม่ได้มาแค่ไล่เรียงว่าเกิดอะไรขึ้น แต่จะพยายามขุดลงไปให้ถึงรากเลยว่าทำไมทำไมโศกนาฏกรรมแบบนี้ถึงเกิดขึ้นซ้ำๆซากๆ บนถนนเส้นนี้
และผลกระทบที่ตามมามันก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ใช่ครับ การตัดสินใจครั้งใหญ่ที่ตามมานี่ มันอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าการก่อสร้างของไทยไปเลยก็ได้ เรามาเริ่มกันที่ภาพเหตุการณ์กันก่อนดีกว่านะครับ ให้เห็นภาพเดียวกัน
ได้เลยค่ะ
มันเกิดขึ้นช่วงเช้าๆนะครับ ประมาณ เก้าโมงกว่าของวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
บนถนนพระรามสองขาออก
ใช่ครับ แถวๆก่อนจะขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนที่สมุทรสาคร ในคลิปที่เราเห็นกันคือมีรถกระบะห้องเย็นสีขาวคันหนึ่งขับแซงขึ้นไปเลนขวา
ค่ะ แล้วมันเป็นจังหวะที่พอดีเกินไปจริงๆ
พอดีเกินไป
จังหวะที่รถคันนั้นเข้าไปอยู่ใต้โครงสร้างเครนที่เรียกว่า launcher พอดีเลย
อ๋อ ไอตัวที่ใช้ยกแผ่นปูนใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัว launcher ก็หักกลางอากาศเลย ลักษณะเหมือนถูกพับเป็นรูปตัว วี
อือหือ
แล้วก็ร่วงลงมาใส่รถกระบะห้องเย็นคันนั้นแบบเต็มๆทั้งคันเลย
แล้วเหมือนจะไม่ได้โดนแค่คันเดียวด้วย
ไม่ใช่ค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้น ส่วนของคานคอนกรีตที่กำลังจะติดตั้งอยู่ มันก็เหวี่ยงไปโดนรถกระบะตู้ทึบอีกคันที่วิ่งอยู่เลนกลางด้วย
โห สรุปแล้วความสูญเสียเป็นยังไงบ้างครับ
ข้อมูลที่ยืนยันล่าสุดนะคะ คือมีผู้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุสองราย ก็คือคนขับรถกระบะทั้งสองคัน
ครับ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกอย่างน้อยสองคนค่ะ แต่ว่าช่วงแรกๆตัวเลขค่อนข้างสับสนนิดหน่อย
อืม ผมเห็นข่าวแวบๆเหมือนกันว่า ห้า คน
ค่ะ บางรายงานก็บอกแบบนั้น แต่ตัวเลขที่นิ่งแล้วคือสองรายค่ะ
แล้วสถานการณ์หลังจากนั้นล่ะครับ คงจะวุ่นวายน่าดู
โกลาหลเลยค่ะ การทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่าซากรถถูกทับด้วยคานปูนกับโครงเหล็กของเครนที่หนักเป็นตัน
อือหือ
ๆ การจะนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาก็ต้องใช้ความระมัดระวังมาก แล้วก็ต้องใช้เครื่องมือหนัก จนสุดท้ายต้องรอเครนขนาดใหญ่จากบางนาเดินทางมาช่วยยกออกไป
ฟังดูแล้วเป็นปฏิบัติการที่ซับซ้อนแล้วก็เสี่ยงมากจริง ๆ นะครับ แต่พอพอความรู้สึกตกใจมันเริ่มจางลงคำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
ค่ะ
เพราะนี่ไม่ใช่แค่เครนล้ม แต่มันหักกลาง ซึ่งผมว่ามันมีความแตกต่างซ่อนอยู่
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะ แล้วเป็นจุดที่น่ากังวลที่สุดด้วย
ครับ
คือมีบทวิเคราะห์จากศาสตราจารย์ดรอมรพิมานมาศท่านเป็นนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทย ท่านให้บทวิเคราะห์ที่เฉียบคมมาก ท่านชี้ให้เห็นเลยว่าเหตุการณ์ที่พระรามสองเนี่ย มันแตกต่างจากเหตุเครนถล่มที่สีคิ้วนครราชสีมา ที่เพิ่งเกิดก่อนหน้าแค่วันเดียวแบบคนละเรื่องเลยค่ะ
เดี๋ยวเดียวนะครับ ผมนึกว่าเครนถล่มมันก็เหมือนเหมือนกันหมด คือฐานไม่ดีหรือตั้งไม่ดีแล้วมันก็ล้มลงมา
อ๋อ
แต่นี่กำลังจะบอกว่ามันมีวิธีพังมากกว่าหนึ่งแบบเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ และเป็นประเด็นที่สำคัญมาก เคสที่สีคิ้วเป็นแบบที่คุณว่ามาเลย
ครับ
คือตัวฐานรองรับของเครนมันพังทำให้เครนทั้งตัวร่วงลงมา
อ๋อ
แต่เคสที่พระรามสองนี่น่ากังวลกว่า เพราะฐานรองรับมันยังอยู่ดี
อ้าว
แต่ตัวเครน launcher นะคะ มันหักที่ตัวเอง
หักที่ตัวเอง
ใช่ค่ะ หมายความว่าโครงสร้างเหล็กของตัวอุปกรณ์เองนั่นแหละ ที่ทนรับน้ำหนักไม่ไหวจนฉีกขาดแล้วก็พังลงมา
โห
มันคือการทำลายตัวเองค่ะ
แปลว่าต่อให้เราสร้างฐานรากดีแค่ไหน ตรวจสอบพื้นที่แน่นหนาแค่ไหน
อืมเลยค่ะ และนั่นคือส่วนที่น่ากลัวที่สุด
ครับ
เพราะมันคือจุดบอดที่คนทั่วไปมองไม่เห็น เราขับรถผ่านเห็นเสาตอมอใหญ่โต เราอาจจะรู้สึกมั่นคง แต่เราไม่มีทางรู้เลยว่าตัว launcher ที่วิ่งอยู่เหนือหัวเรา มันผ่านการตรวจสอบมาดีแค่ไหน
จริงด้วย
หรือมีรอยร้าวเล็ก ๆ ที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ข้างในหรือเปล่า นี่คือความเสี่ยงที่มองไม่เห็นเลยค่ะ
แล้วพอจะสันนิษฐานได้ไหมครับว่าการที่มันหักที่ตัวเองแบบนี้ มันน่าจะมาจากสาเหตุอะไรได้บ้าง
จากลักษณะการพังทลายนะคะ ผู้เชี่ยวชาญตั้งสมมุติฐานหลัก ๆ ไว้ สาม ข้อค่ะ
ครับ
ข้อแรกคือ ตัวโครงสร้างเหล็กของ launcher เองอาจจะมีปัญหามาตั้งแต่ต้น
อืม
อาจจะไม่ได้มาตรฐาน หรือมีความล้าสะสมจนรับน้ำหนักไม่ไหว
ครับผม
ข้อที่ สอง คืออาจจะเกิดความผิดพลาดระหว่างการทำงาน คือตอนที่กำลังยกชิ้นส่วนคอนกรีต ซึ่งในภาพเราจะเห็นว่ามีชิ้นส่วนแขวนคาอยู่
อ่า ใช่ใช่
น้ำหนักของชิ้นส่วนนั้นอาจจะมากเกินพิกัด หรือเกิดการกระชากกระทันหันจนทำให้โครงสร้างหัก
ครับ
และข้อสุดท้ายที่เป็นไปได้สูงเหมือนกัน คือการหักอาจเกิดที่จุดต่อของตัวเครนเองค่ะ
โอ้ เหมือนข้อต่อของมันเอง
ใช่ค่ะ เครนพวกนี้มันไม่ได้มาเป็นชิ้นเดียวนะคะ มันถูกนำมาประกอบกันเป็นท่อนๆ แล้วก็ยึดด้วยสลักหรือหมุดขนาดใหญ่
ครับ
ถ้าจุดเชื่อมต่อพวกนี้ประกอบไม่ดี หรือตัวสลักมีปัญหา มันก็กลายเป็นจุดอ่อนที่พร้อมจะพังได้ทุกเมื่อเลย
ถ้าให้ผมลองสรุปตามความเข้าใจของคนทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ข้อแรกคือ เหล็กที่ใช้ทำเครนมันไม่แข็งแรงพอแต่แรก เหมือนเราซื้อไม้บรรทัดพลาสติกเกรดไม่ดีมา มันก็พร้อมจะหักกลางเสมอ
เห็นภาพเลยค่ะ
ข้อ สอง คือ ตอนที่กำลังยกของหนักๆ ดันยกหนักเกินกำลังที่มันจะรับไหว
ค่ะ
และข้อสุดท้ายคือน็อตหรือสกรูที่ยึดชิ้นส่วนต่างๆ ของเครนไว้ด้วยกัน อาจจะขันไม่ดี หรือมีปัญหาตั้งแต่แรก เป็นไปได้ทั้ง สาม ทางเลยสินะครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ และไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุไหนใน สาม ข้อนี้ ปลายทางมันก็ชี้ไปที่เรื่องเดียวกัน คือมาตรฐานของตัวอุปกรณ์และการติดตั้ง
อืม
ซึ่งมันชี้เป้าไปที่ความรับผิดชอบของผู้ควบคุมดูแลเครื่องจักรโดยตรงเลย
พอมาถึงตรงนี้ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าสนใจแล้วครับ แต่มันเริ่มน่ากลัวแล้ว
ค่ะ
เพราะพอลองไปค้นข้อมูลดูปรากฏว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งที่สอง แต่เกิดขึ้นเป็นซีรีส์เลยบนถนนเส้นนี้
จริงค่ะ นี่ไม่ใช่เหตุการณ์เดี่ยวๆ ที่เกิดขึ้นแบบสุ่มเลย ถ้าเรามองย้อนกลับไปแค่ในช่วงปีที่ผ่านมาจะเห็นรูปแบบที่น่ากังวลมาก
ใช่ครับ ผมลองไล่ดูนะฮะ พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
ก็มีเครนยกแผ่นทางด่วนถล่มห่างจากจุดนี้ไปไม่ไกลเลย
ครั้งนั้นรุนแรงมาก
รุนแรงมาก มีผู้เสียชีวิตถึง หก ราย บาดเจ็บอีก เก้า
ค่ะ
พอมาเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีก้อนปูนหล่นใส่กระจกรถกระบะ คนขับบาดเจ็บ
อืม
แล้วก็เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เครนยกแท่งเหล็กถล่ม มีคนเจ็บอีก สอง ราย ทั้งหมดนี่คือบนถนนพระรามสอง
และถ้าเราเชื่อมโยงข้อมูลให้ลึกลงไปอีกนะคะ จะพบจุดร่วมที่สำคัญมาก
ครับ
คืออุบัติเหตุส่วนใหญ่ที่ว่ามาเกิดขึ้นในพื้นที่โครงการเดียวกัน
อืม
และที่น่าตกใจกว่านั้นคือ เกิดจากผู้รับเหมารายเดียวกัน
บริษัทเดิมเลยเหรอครับ
ค่ะ นั่นก็คือบริษัทอิตาเลียนไทย ซึ่งก็เป็นผู้รับผิดชอบโครงการในจุดที่เกิดเหตุครั้งล่าสุดนี้ด้วย
โห
การที่ปัญหาเกิดขึ้นซ้ำๆกับผู้รับเหมารายเดิม ในพื้นที่เดิม มันบอกเราชัดเจนว่า นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นปัญหาเชิงระบบที่ไม่เคยถูกแก้ไขอย่างจริงจัง
พอได้ยินแบบนี้แล้วมันยิ่งรู้สึกแย่เลยนะครับ เหมือนกับว่าโศกนาฏกรรมที่ผ่านมามันไม่ไปสอนอะไรเลย
ค่ะ
เหตุการณ์ซ้ำซากขนาดนี้แน่นอนว่าต้องสร้างแรงกระเพื่อมไปถึงรัฐบาลแน่นอนฮะ
แน่นอนค่ะ ปฏิกิริยาที่ออกมาก็รุนแรงแล้วก็รวดเร็วมาก
ครับ
เริ่มจากนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูล ที่สื่อจับภาพได้ตอนที่ท่านแสดงท่าทีเหนื่อยใจอย่างเห็นได้ชัดเลย
ผมเห็นภาพนั้นอยู่ครับ
ทั้งถอนหายใจทั้งส่ายหน้าแล้วก็พูดออกมาว่า ไม่รู้จะพูดอย่างไร
อืม
ก่อนจะสั่งให้ไปทบทวนสัญญาทั้งหมดกับผู้รับเหมารายนี้ทันทีเลย
แต่เหมือนว่าจะมีมาตรการที่ไปไกลกว่าแค่การทบทวนสัญญานะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะการตัดสินใจของคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนี่ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
ใช่เลยค่ะ นั่นคือการตอบสนองที่หลายคนมองว่ารุนแรง แต่ในสถานการณ์ที่ความเชื่อมั่นของประชาชนติดลบขนาดนี้ ก็อาจจะเป็นยาแรงที่จำเป็น
ท่านสั่งว่ายังไงนะครับ
ท่านรัฐมนตรีประกาศสั่งยุติการก่อสร้างโครงการทางยกระดับทั้งหมดทั่วประเทศเป็นชั่วคราว
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ทั้งหมดเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่บนพระรามสองหรือแค่ของบริษัทนี้ แต่คือหยุดทุกโครงการในประเทศเลย
ใช่ค่ะ หยุดทั้งหมดชั่วคราว
โอ้ผลกระทบมันต้องมหาศาลมากแน่
ทุกโครงการที่มีลักษณะการก่อสร้างคล้ายกันนี้ต้องหยุดทันทีค่ะ การสั่งหยุดทั้งหมดแบบนี้มันเหมือนการยอมรับไกลๆเลยนะคะว่า
ๆ ว่า
ว่าปัญหาที่ท่านอาจารย์อมรชี้ไว้ในตอนแรกว่า อาจจะมาจากตัวอุปกรณ์เองนะคะ มันเป็นปัญหาที่รัฐบาลก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าโครงการอื่นมีอยู่หรือเปล่า
อืม เหมือนกันส่งสัญญาณว่าเราไม่ไว้ใจใครเลยในตอนนี้
ถูกต้องค่ะ เพราะถ้าปัญหาอยู่ที่ตัวอุปกรณ์หรือการติดตั้งจริงอย่างที่คาดการณ์มันแปลว่าอุบัติเหตุแบบเดียวกันนี้ สามารถเกิดขึ้นที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย
จริงด้วย
การหยุดทั้งหมดจึงเป็นเหมือนการกดปุ่มหยุดฉุกเฉินเพื่อตั้งหลักกันใหม่หมด
แล้วแผนต่อไปคืออะไรครับ
แผนต่อไปคือจะเรียกผู้รับเหมาทุกรายเข้ามาประชุม เพื่อรื้อมาตรการความปลอดภัยและ checklist ทั้งหมดกันใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลย
ตั้งแต่ศูนย์เลย
ค่ะ ต้องแน่ใจว่าทุกอย่างรัดกุมและได้มาตรฐานจริง ๆ ถึงจะอนุญาตให้กลับมาสร้างต่อได้
อืม
นี่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่ารัฐบาลมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือวิกฤตศรัทธาของประชาชนที่มีต่อมาตรฐานความปลอดภัยของโครงการก่อสร้างภาครัฐทั้งระบบเลยทีเดียวค่ะ
ฟังแล้วก็พอเข้าใจได้นะครับว่าทำไมต้องใช้ยาแรงขนาดนี้ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรครับ จากอุบัติเหตุเครนถล่มครั้งเดียวในตอนเช้าวันนั้น มันได้ฉีกแผลที่ใหญ่กว่าที่เราคิดไว้มาก
ใช่ค่ะ เผยให้เห็นทั้งปัญหาความปลอดภัยที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปัญหาเชิงโครงสร้างที่อาจจะฝังรากลึกอยู่กับผู้รับเหมารายใหญ่
อืม
แล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ของภาครัฐ ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั่วประเทศไปอีกนาน
ใช่ครับ
ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันฉายภาพให้เห็นถึงสาเหตุและปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น แต่เรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามใหญ่ไว้ให้เราขบคิดต่อนะคะ
ครับ
ว่าเมื่อความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของประชาชน มาอยู่บนตาชั่งคนละข้างกับความจำเป็นในการเร่งรัดพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ สังคมของเราจะให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน
น่าคิดมากครับ
การตัดสินใจหยุดทุกโครงการอาจเป็นส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าความปลอดภัยต้องมาก่อน
ครับ
แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง แรงกดดันในการพัฒนาเศรษฐกิจการแก้ปัญหาจราจรมันก็ยังคงมีอยู่
ใช่เลย
บทพิสูจน์ที่แท้จริงหลังจากนี้จึงไม่ได้อยู่ที่คำสั่งหยุด แต่อยู่ที่ว่ามาตรการใหม่ๆ ที่จะออกมานั้น จะมีประสิทธิภาพ และถูกบังคับใช้อย่างจริงจังในระยะยาวได้หรือไม่
อืม
หรือมันจะเป็นเพียงแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า รอจนกว่าโศกนาฏกรรมครั้งใหม่จะเกิดขึ้นมาเป็นเครื่องเตือนใจเราอีกครั้ง